เรื่องราวดีๆ เมื่อนักเรียนนักศึกษาอาชีวะ สาม สถาบันในประเทศไทย สามารถคว้ารางวัลใหญ่จากงานแกะสลักหิมะนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เมืองฮาร์บิน สาธารณรัฐประชาชนจีนได้สำเร็จค่ะ มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่คือตุ๊กตุ๊กออนทัวร์ผลงานแชมป์แกะสลักหิมะนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะฝีมือจากทีมนักศึกษาสาขาวิจิตรศิลป์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภากรุงเทพมหานคร โดยน้องๆนำเอารถตุ๊กตุ๊กมาเป็นสื่อกลางที่อธิบายเกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีในประเทศไทย เพื่อให้ชาวโลกได้เห็นศิลปะไทยในรูปแบบร่วมสมัย ส่วนรางวัลที่สามตกเป็นของน้องสองทีมจากประเทศไทยของเรา นั่นก็คือทีมนักศึกษาสาขาวิจิตรศิลป์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีค่ะ ชื่อผลงานมนุษย์กับธรรมชาติ ที่แสดงถึงความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในบางครั้งก็ได้สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติด้วย เปรียบเสมือนดาบสองคม ที่แม้จะสร้างความสะดวกสบาย แต่ก็แฝงไว้ซึ่งผลกระทบที่รุนแรงในภายหลัง และทีมที่ได้รับรางวัลที่สามนะคะ อีกทีมก็คือ นักศึกษาสาขาวิจิตรศิลป์วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี นี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้รับรางวัลนะคะ ชื่อผลงานโลกแห่งสันติภาพ World of Peace ผ่านผลงานแกะสลักหิมะ เป็นนกพิราบขาวที่โอบอุ้มกุหลาบหกดอกภายในปีกสองข้าง เป็นการแสดงออกให้ทุกคนบนโลก งดใช้ความรุนแรง ร่วมมือร่วมใจในการสร้างสันติภาพเพื่อโลกของเรา โดยทั้งสามทีมนะคะ ได้รับโล่รางวัลพร้อมใบประกาศนียบัตรสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ มีตัวแทนจาก หก ประเทศคุณผู้ชมหานี่เลยนะคะ บนเวที ได้แก่จีน รัสเซีย อังกฤษ อิตาลี ออสเตรเลีย และประเทศไทยของเรานะคะ รวมทั้งสิ้น ห้าสิบแปด ทีมค่ะ โดยการแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาติ ถือเป็นการแสดงศักยภาพของนักเรียน นักศึกษาอาชีวศึกษาของประเทศไทย อีกทั้งยังเป็นการนำความรู้และทักษะการแข่งขันไปพัฒนาและประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงได้ในอนาคต และนี่ก็เป็นความสำเร็จที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาจาก สาม สถาบันของประเทศไทยที่สามารถคว้ารางวัลใหญ่งานแกะสลักหิมะนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากประเทศจีนมาครองได้อย่างสง่างามจริงๆค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ